ตัวอย่างล่าสุดของ Pokemon Legends Arceus ที่มาถึง 13 นาทีนั้น ก็ทำให้เราได้เห็นฉากใหม่ๆหลายฉากเลยทีเดียว และในคลิปนี้ทางช่อง Liberoj ก็จะมาวิเคราะห์เกม Pokemon Legends Arceus กันเหมือนเคย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเบื่อกันหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอออกตัวก่อนว่าในคลิปนี้ผมจะไม่ได้วิเคราะห์อะไรมากมาย เนื่องจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่อนข้างตรงกับที่ผมวิเคราะห์ไปในคลิปก่อนครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็จะบอกเล่าข้อมูลและวิเคราะห์ในจุดที่ทำได้แล้วกันนะครับ เริ่มกันที่ฉากเก็บแร่ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะได้เห็นวิธีการเก็บแร่กันชัดๆ โดยการเก็บแร่นั้นก็ทำได้โดยการใช้โปเกมอนเก็บให้ ส่วนตัวผมคิดว่าในครั้งแรกๆอาจจะรู้สึกว้าว แต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆแล้วต้องมาคอยปาโปเกมอนไล่เก็บแร่แบบนี้ มันก็อาจจะทำให้น่ารำคาญแทนได้ครับ ฉากต่อมาก็คือฉากที่จับบุยเซลได้ ถ้าลองสังเกตจะเห็นได้ว่าไอคอนซ้ายสุดเป็นรูปผลโอบง แต่พอเราจับบุยเซลแล้วได้ก้อนโคลนมา ไอคอนซ้ายสุดก็เปลี่ยนเป็นรูปก้อนโคลนแทนตรงนี้ก็สรุปได้ว่าไอคอนซ้ายสุดนั้นก็คือไอคอนของไอเทมประเภทขว้างอันล่าสุดที่เราได้มานั่นเอง ฉากต่อมาก็คือฉากที่เราวิ่งกลับแคมป์ เราจะเห็นได้ว่าบนหัวของดร.ลาเวนนั้นมีสัญลักษณ์อยู่ ซึ่งสัญลักษณ์อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของ quest หลักนั่นเอง และเมื่อเราวิ่งผ่านหม้อที่อยู่ตรงกลางก็จะเห็นได้ว่าไม่มีปุ่มขึ้นบอกให้กดสำรวจเลย ผิดกับตอนที่เราไปที่กล่อง craft item เราจะเห็นว่าตรงกล่องมีปุ่มขึ้นให้กดสำรวจ ดังนั้นการทำอาหารที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ครับและเมื่อมาในหน้า craft item เราก็จะได้เห็นการผสมต้นหอมกับผลโอเลนเพื่อเป็น potion ซึ่งนั่นก็ยิ่งย้ำไปอีกว่าพวกไอเทมที่เก็บได้ตามพื้นที่นั้น น่าจะนำมาใช้เพื่อการ craft item นั่นเอง สรุปคือไม่น่าจะมีระบบทำอาหารครับ ฉากต่อมาก็คือฉากจับโคลิง เมื่อเรากดเล็งเพื่อทำท่าจะขว้างบอล จะเห็นได้ว่าตรงมุมซ้ายล่างนั้น มีข้อมูลของโคลิงและ Research Level อยู่ แต่พอเราหยุดกดท่าขว้างบอล ข้อมูลตรงนั้นก็จะหายไปผมคิดว่าข้อมูลตรงนี้จะปรากฏก็ต่อเมื่อเราเล็งขว้างบอลใส่ตัวใดตัวหนึ่ง และโปเกมอนตัวนั้นต้องมีข้อมูลในสมุดภาพแล้วด้วยครับ ต่อมาที่น่าสังเกตก็คือเวลาเทรนเนอร์ black out หรือหมดสติไป เราก็จะเสียไอเทมบางส่วนที่อยู่ในกระเป๋า พอภาคเก่าๆนั้นเราจะเสียเงินจำนวนหนึ่งแทน ต่อมาก็เป็นฉากที่เราออกไปทำภารกิจ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างดีว่าเกมนี้ไม่ใช่ Open World แบบเต็มตัวเมื่อเราออกจากหมู่บ้านก็จะมีแผนที่ให้เราเลือกสถานที่ที่จะไปคล้ายคลึงกับเกม Monster Hunter นั่นเอง มากันที่ฉาก Trading Post ถ้าเรามองดูดีๆ เราจะเห็นบ้านใหญ่ๆอยู่ข้างหลัง ซึ่งนี่ก็คือบ้านหลังใหญ่ๆที่อยู่ข้างๆฐานบัญชาการหน่วยกาแล็กซี่นั่นเอง ดังนั้นเราจึงรู้ว่า Trading Post อยู่ตำแหน่งนี้ครับ ต่อมาในหน้าทำ quest เราก็จะได้เห็นหัวข้อใหญ่ๆอยู่ 2 หัวข้อก็คือ Mission กับ Request Mission ก็คือ quest หลักหรือ quest เนื้อเรื่อง ส่วน Request ก็คือ quest ย่อยครับในหน้า Request นั้นเราจะได้เห็น quest จับเคมุโซและได้รางวัลเป็น Dazzling Honey ซึ่ง Dazzling Honey อันนี้ก็เป็นอาหารที่มุคุรุชื่นชอบ โดยเราสามารถอ้างอิงได้จากข้อมูลในสมุดภาพโปเกมอนครับ และต่อมาใน quest ที่ให้จับบุยเซล เราก็จะเห็นได้ว่ามีรางวัลเป็น EXP Candy S กลับมาอีกครั้ง นั่นก็แปลว่า EXP Candy M L XL ต้องกลับมาด้วยอย่างแน่นอนครับ ต่อมาก็มาในฉากที่เราทำ side quest จุดที่น่าสนใจก็คือในหน้าที่เราเลือกตัวโปเกมอนนั้น ถ้าเราลองดูดีๆ จะเห็นได้ว่ารูปบอลที่หน้าชื่อของมุคุรุนั้น แตกต่างจากโปเกมอนตัวอื่นๆ แถมทรงบอลนั้นก็ค่อนข้างแตกต่างจากมอนสเตอร์บอลยุคเก่าๆด้วย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือบอลอะไรกันแน่ จุดที่น่าสนใจต่อมาก็คืออาจจะมีการตัดระบบนิสัยออกไปด้วยเช่นกัน ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดเรื่องระบบที่ถูกตัดออกไปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบ ability หรือระบบถือไอเทม มาในตอนนี้ผมคิดว่าที่หายไปอีกระบบก็คือระบบนิสัย ถ้าเทียบกับโปเกมอน Sword Shield ตรง status จะมีบอกว่าค่าไหนลบค่าไหนบวก หรือถ้าเป็นโปเกมอน Brilliant Diamond และ Shining Pearl ก็จะมีนิสัยระบุกันให้เห็นชัดๆ แต่ใน Pokemon Legends Arceus เราไม่เห็นอะไรแบบนี้เลย ผมจึงคิดว่าระบบนิสัยน่าจะหายไปด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีจุดที่น่าสังเกตอีกจุดก็คือตรง status ของฮิโนอาราชิ ตรงหมายเลข0ที่อยู่ด้านหลังของฮิโนอาราชินั้นน่าจะเป็นค่า EV ซึ่งในภาคนี้มีโอกาสที่ค่า EV จะมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนกับภาคเก่าๆ ในภาคเก่าๆนั้นค่า EV จะมาพร้อมกับค่า EXP เวลาที่เราจับหรือจัดการโปเกมอนได้ ถ้าเราได้ EXP เราก็จะได้ EV มาด้วย ทีนี้เลเวลของฮิโนอาราชิคือเลเวล7นั่นก็แปลว่าต้องได้ EXP มาประมาณนึงแล้วแท้ๆ แต่ค่าตรงนี้กลับไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยแม้แต่ค่าเดียว นั่นจึงทำให้คิดได้ถึง 3 ประเด็นก็คือ 1. ค่านี้ไม่ใช่ค่า EV 2. ค่านี้คือค่า EV แต่การเพิ่มค่า EV ในภาคนี้แตกต่างจากภาคเก่าๆ 3. เลเวลของฮิโนอาราชิอาจจะเกิดจากการใช้ไอเทมอัพเลเวล แต่ข้อนี้น่าจะมีความเป็นไปได้น้อยที่สุดครับ ต่อมาก็มากันที่ระบบต่อสู้กันบ้างครับ ในฉากต่อสู้นั้นเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายหลาย ๆ จุดจากภาคเดิมๆพอสมควรเลย ที่เห็นได้ชัดก็คือจำนวน PP ของท่านั้นมีการเปลี่ยนแปลง ท่า Tackle ในภาคเก่าๆมี 35 PP แต่ภาคนี้เหลือ 30 PP ท่า Quick Attack ในภาคเก่าๆมี 30 PP แต่ภาคนี้เหลือ 20 PP ท่า Baby Doll Eye ในภาคเก่าๆมี 30 PP แต่ภาคนี้เหลือ 20 PP ท่า Crunch ในภาคเก่าๆมี 15 PP แต่ภาคนี้เหลือ 10 PP ท่า Wild Charge ในภาคเก่าๆมี 15 PP แต่ภาคนี้มี 10 PP ท่า Thunder ในภาคเก่าๆมี 10 PP แต่ภาคนี้เหลือ 5 PP ท่า Double Edge ในภาคเก่าๆมี 15 PP แต่ภาคนี้เหลือ 5 PP จุดที่น่าสังเกตต่อมาก็คือค่า status ของโปเกมอนเพิ่มขึ้นจากภาคเก่าๆ ในจุดนี้ผมก็ขอเอาตัวอย่างจากเลนโทล่าและมิมิล็อปมานะครับ เพราะ status ที่เราเห็นจากทั้งคู่นั้นเป็นตอนที่อยู่เลเวล50 พอดี ซึ่งจะทำให้ได้ค่า status ที่ค่อนข้างนิ่งครับ ในภาคเก่าๆนั้นค่า HP ของเลนโทล่าตอนเลเวล50 โดยที่มี IV Base และ EV เต็มนั้นจะอยู่ที่ 187 แต่ในคลิปที่เราเห็นนั้นกลับมีค่าถึง 197 เลย ส่วนค่า HP ของมิมิล็อปในภาคเก่าๆตอนเลเวล50 โดยที่มี IV Base และ EV เต็มจะอยู่ที่ 172 แต่ในคลิปที่เราเห็นนั้นมีค่า HP 173 ผมจึงคิดว่าในภาคนี้อาจจะมีการปรับค่า IV และค่า EV ใหม่นั่นเอง รวมไปถึงโปเกมอนบางตัวอาจจะได้รับการปรับ status ให้มากขึ้นอีกด้วยครับ เรารู้กันว่าการออกท่าในภาคนี้จะมี 2 สไตล์ก็คือ Strong กับ Agile แต่ถ้าเราลองสังเกตดูให้ดีๆ เราก็จะเห็นได้ว่าบางท่ามีรูปคัมภีร์แต่บางท่ากลับไม่มี และที่น่าสังเกตก็คือท่า Close Combat ของมิมิล็อปไม่มีคัมภีร์แต่ท่า Close Combat ของลูคาริโอจากคลิปเก่ามีคัมภีร์หรือท่า Aqua Jet ของมิจูมารุไม่มีคัมภีร์แต่ในคลิปเก่ากลับมี ดังนั้นก็อาจจะมีความเป็นไปได้ในการเก็บไอเทมเพื่อปลดล็อกคัมภีร์ก็ได้นั่นเอง เช่นเราต้องเก็บคัมภีร์ให้ครบ 4 เล่ม ท่าทั้ง 4 จึงจะปลดล็อกให้มีคัมภีร์ได้ การออกท่าในแต่ละสไตล์นั้นจะทำให้เราเสีย PP ไป 2 PP จุดที่น่าสนใจก็คือไรชูใช้ท่า Thunder Wave แบบ Agile Style อย่างที่เรารู้กันว่า Agile Style จะทำให้ turn ของตัวเองมาเร็วขึ้น แต่พลังของท่าเบาลง ในขณะที่ Strong Style จะทำให้พลังของท่าแรงขึ้น และ turn ของตัวเองมาช้าลง ถ้าอย่างนั้น Thunder Wave แบบ Strong Style จะเป็นยังไงล่ะ สิ่งที่ผมพอจะคิดได้มีอยู่ 2 อย่างก็คือ อย่างที่ 1 มีการเพิ่มสถานะใหม่เข้ามาในภาคนี้ เช่นสถานะชาแบบรุนแรงเป็นต้น อย่างที่ 2 คือการใช้ท่าแบบ Agile Style จะทำให้ความแม่นยำต่ำลง และ Strong Style จะทำให้ความแม่นยำสูงขึ้น แต่ตรงนี้ทาง Official ก็ยังไม่ได้ประกาศอะไรนะครับ ต่อมาก็เป็นจังหวะที่โทโดเซลูก้าใช้ท่า Giga Impact ใส่ไลชู เราจะเห็นได้ว่าตัวเรานั้นได้รับผลกระทบไปด้วย ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะมีส่วนในการลด HP ของตัวเราด้วยเช่นกัน มากันที่ฉากสู้กับบาซากิริ จุดที่น่าสนใจก็คือท่า Double Hit ของบาซากิรินั้นไม่ได้ทำ damage ใส่โคดัก แต่ในทางกลับกันท่า Stealth Rock นั้นกลับทำ damage ใส่โคดัก ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่ท่าบางท่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ในภาคนี้ครับ และจุดที่น่าสนใจก็คือในฉากสู้นั้น ดูเหมือนว่าเราจะสามารถเลื่อนมุมกล้องเองได้ด้วย เราจะเห็นได้ว่าการเลื่อนมุมกล้องนี้ดูเหมือนจะเป็นการเลื่อนจากทางผู้เล่นเองมากกว่า ผมจึงคิดว่าผู้เล่นน่าจะเลื่อนมุมกล้องในฉากต่อสู้ได้นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ผมพอจะจับจุดได้ในคลิปนี้ครับ อีกไม่นานเราก็จะได้เล่นกันแล้ว ก็มาดูกันครับว่าในเกมจริงๆนั้นจะมีอะไรให้ได้ว้าวกันอีก เพราะทาง Official เองก็กักข้อมูลเอาไว้ระดับหนึ่งเลยครับ ถ้าใครเห็นอะไรตรงจุดไหนที่ผมพลาดไปก็พิมพ์บอกกันได้เลยนะครับ ปกติผมก็ไล่อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว และในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ